เตือนภัยแบบนี้ถูกกฎหมายไหม สาวขับรถไปแพกุ้งครั้งแรก สาวรายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปใน TikTok เล่าประสบการณ์หลังจากเดินทางไปแพกุ้ง ที่ตลาดแห่งหนึ่งในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม แต่ต้องเสียค่าปรับที่เข้าช่องจอดรถผิด โดยพนักงานไม่รับเงินโอน และยังไม่มีใบเสร็จรับเงินให้อีกด้วย ผู้โพสต์ระบุข้อความว่า ให้เข้าช่อง2นะคะทุกคน อยากจะบอกทางแพว่า คุณควรติดป้ายบอกทางนิดหนึ่งนะคะ ประสบการณ์แรกอย่าหาทำ โดยในคลิปสาวรายนี้เล่าว่า ตนเองอยากกินกุ้งมาก และมีคนแนะนำให้มาที่ตลาดดังกล่าว จึงขับรถไป แต่ด้วยความที่ทางเข้าลานจอดรถมี2ช่อง ซึ่งเธอไม่รู้ว่าต้องเข้าช่องไหน และไม่มียามอยู่บริเวณดังกล่าว จึงเลือกที่จะเข้าช่องหนึ่งเพื่อไปจอดรถ ก่อนจะเดินไปดูกุ้ง แต่ก็พบว่าแพปิดไปแล้ว เนื่องจากเธอไปตอนเที่ยง ซึ่งแพเปิดตั้งแต่เช้า ขณะที่เธอกำลังขับรถออกจากลานจอดรถ ได้มีพนักงานไม่ให้เธอออก และพูดว่าขอบัตรด้วย เธอจึงถามว่าไม่ได้หยิบบัตรมา และต้องไปหยิบบัตรตรงไหน ซึ่งพนักงานถามกลับว่าเธอเข้าช่องรถจักรยานยนต์มาได้อย่างไร ทำให้เธอยกมือไหว้และบอกว่าตนเองไม่รู้ เพราะเพิ่งเคยมาครั้งแรก ก่อนที่พนักงานคนดังกล่าวจะบอกว่า เธอต้องเสียค่าปรับ ไม่อย่างนั้นจะไม่ให้ออก เธอจึงสอบถามว่ารับเงินโอนหรือไม่ แต่พนักงานบอกว่าไม่ได้ จนเธอต้องให้พี่ขับรถมาจากบ้านเพื่อเอาเงินสดมาให้ อีกทั้งยังไม่มีใบเสร็จรับเงินให้ด้วย เราบอกเขาว่าพี่คะ งั้นรับเงินโอนไหมคะ แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ ทุกคนคือมันมาไกลมาก เราต้องโทรให้พี่เราจากบ้าน เพื่อเอาเงินสดมาให้เขา แล้วเราขอสลิปเขา เขาก็ไม่ให้ คือเราอยากรู้มากว่าทำไมขนาดนี้เลยเหรอทุกคน เราเพิ่งเคยเจอครั้งแรกจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก siamtopic.com